ข้างหน้าหน่อย ฮะ นาโบนาโบนาโบ
นะโมนะโม
นาโบมาออกกำลังกาย นาโบมาออกกำลังกายบอก
กำลังกาย
สวัสดีครับสวัสดีครับเปิดช่องก่อน
เอาเออ
นาโบมาด้วยนะวันนี้ พามาบ่อยๆมีรายได้โอ้ พามาบ่อยๆมีรายได้ได้นี่ จุกกันง่ายกับบุญต่างคงไง
ฮะ
ไปจุกกันง่ายกับบุญต่างคงไงเลย
เอ้ยโอ้ยตายเอ้ยเวลาบุญ
ใจเวลา
ดาวยางพุทธดาวยางดาว
อาเจียงดัดพ้นเนาะ นาโบมา
เออจากเพื่อนอะไร
จะถ่ายก่อนนะ
รอลูก
ถ่ายนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลูก
ดูคลิปนาโบก่อน
เออ เออ เอา เอาละเอาเอานี่
หนุ่มน้อยนาโบนะคะวันนี้มามาร้านนะคะมาร้านวันแรกเลยปกติแค่ผ่านวันนี้มาร้านนะคะตอนนี้พามาร้านตอนนี้ทำเลยเลยฝากเงินนาโบด้วยค่ะฝากเนื้อฝากตัวนาโบด้วยนะคะ วันแรกเลยนะคะตอนนี้ ตอนนี้ดูแลช้างหลายชอบนะคะช้างสวย
จับจับเออจับ
มากนะคะดูแลช้างหลายช้างมาหลายตัว
เออ
ฝากอุดหนุนด้วยค่ะนะคะนาโบด้วยนะ
เออ เอาไปได้เพื่อนเอาละเอาเออ จำเออ
โอ้เด้ สุโพ นาโบกินกล้วยไหมนาโบ
เออ จำเออ
จะได้เจอแม่แล้วแล้วว่าจะเข้าต่อไหม สวัสดีทุกท่านค่ะ หนุ่มน้อยนาโบมาร้านวันแรกนะ
จำเออจำ
เอากล้วยให้กินก่อน
เออ
กินน้ำก่อน เดี๋ยวเห็นกล้วยเลย
เออ จำเออจำเออ
ไอถึงว่าแต่นาโบนะ แม่อ้อยสวัสดีค่ะตาวีมาแม่อ้อย ตาวีพานาโบมาวันแรก เดี๋ยวตุงตุงก็มาด้วย
นอนลงเลยนอนลง
นาโอ้
นอนลงไอ้อย่างนั้นนอนลง เดี๋ยวลง
เป็นไรนาโบบ่นอะไรลูก อานาโบเท่าไหร่แอปเขียวกำลังเปิดแม่ปอไปเอากล้วยมาไปเอากับข้าวมาแบบนึง
ลงมาลงลง โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นห่วย
กล้วยนาโบโอเค <laughs> กล้วยนาโบหนึ่งถุงค่ะ ขอบพระคุณแม่อ้อยค่ะ
ครับต่อย
เดี๋ยวใจเย็น
ถอยหน่อยถอยมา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 แล้วมา มามามาเออ
ว้าว
เอาเอาเออจับ
ไปเดินไปครัวมาเมื่อกี้
จับเออจับ
อืม เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเนาะ <laughs> มาถึงนี่ทุกเจ้าต้องอาบน้ำก่อน
เอาดิ
เออมาถึงนี่ต้องอาบน้ำกันก่อนนะ น้ำมานี่ไหล
เออ เออ
น้ำมาอื่นไม่ไหล <laughs> งั้นนี่ต้องอาบน้ำกันก่อน
ครับ
เป็นไรนะโบร้องทำไมลูก
ครับ
ฮะร้องทำไม
ไม่เคยไม่เคยได้จับงาน
ฮะ
จับงานไม่ได้ร้องกลัว
โอ้อ้าว
กลัวจะทำมั้งนี่ เอาเออเออจับเออเออเอา เออจับ เออ ถอยถอยถอย
ถอยลูกถอยมันเปียกพื้นข้างบนแล้วล่ะ
ถอย
ถอยกันถอยอีกถอยอีก
ถอยมาถอย
อายุมันนะฮะนาโบ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ใช่ว่าแปดขวบแหมแปดขวบอะไรตัวขนาดนี้ อ่ะช่วยช่วยอย่าไม่อ้อย จ้าไปใกล้
ก่อน เออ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 
กราบขอบคุณคุณแม่อ้อยค่ะเมตตากล้วยให้หนุ่มนาโบนะคะวันนี้มาร้านวันแรกเลยกราบขอบพระคุณสาธุบัญคุณแม่อ้อยค่ะ
เออ
สุขภาพแข็งแรงมีคะแนนล้นเหลือนะคะแม่อ้อยจ้ากราบขอบพระคุณค่ะ อ๋อคุณแม่หมูเด้งนาโบจ้านาโบ
เออ เออ
ตาวีตาวีที่ตาวีน้องพงพัฒน์ลินดาละไม่ใช่
เออจับเออจับ
น้องดา พงพัฒน์ ที่ตาวีเลี้ยงอ่ะ อ่ายี่สิบแปด น้องขวัญใจเดินทางไปพัทยาพรุ่งนี้ฝากคุณพ่อคุณแม่ส่งเสบียงให้น้องขวัญใจได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนเลยค่ะเมื่อก่อนอยู่กับบ้านอลินใช่ใช่ค่ะ เมื่อก่อนอยู่กับบ้านอลินตอนนี้ให้ตาวีเลี้ยง ตาวีเอาอยู่ทุกเชือก <laughs> ตาวีเอาอยู่ทุกเชือก แม่หมูเด้งคุณแม่ปาคุณแม่มินตาสวัสดีนะคะคุณแม่จ๋าทุกท่านแม่อ้อยคุณแม่พลอยนะคะ หนุ่มน้อยนาโบไม่น้อยละหนุ่มนาโบมาวันแรกเลย <laughs> ตาด้วยเยอะ <coughs>
จะหาเค้กมานะ กลับมา
เด็กค่ะเก็บกับพี่แอ
เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปเดินต่อออกกำลังกายก่อนครับ
อ่าไปแล้ว อันไหนหมอแม่ก็ถามว่าวันที่สิบห้าอยากจะจัดวันเกิดบ่วันเกิดใคร
ไม่รู้สิ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋ออ๋อไม่ใช่คนละเชือก <laughs> โอ๊ยสับสน
นะ
คิดว่านาโบ
เดี๋ยวไปกลับบ้านมา
เสร็จ
มาเดินเที่ยวมา
เอาเอาอะไรขึ้นแยงก่อนเดี๋ยวตาวีเอากล้วยขึ้นแยงไปก่อน
มา เอาลง
เอากี่ถุงแม่ น้องไม่เอากล้วยสุกให้ก่อนนะข้างหลังก็ได้ เออ
เอาลง
มีกล้วยสุกมีข้าวโพดเอากล้วยสุกไหม
ลงลง
สามถุงน้องไม่เอากล้วยสุกสามถุงให้นาโบ
ครับลง เออ
มาแป๊บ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 
เออเออ
กราบขอบพระคุณคุณแม่หมูเด้งค่ะเมตตาอากล้วยนะคะขึ้นเสบียงให้นาโบนะคะไว้ทานนะคะขอบพระคุณสาธุบุญ
เอาเฮ้ย เออ
กับคุณแม่หมูเด้งค่ะ
เออ
กราบขอบพระคุณนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีคะแนนล้นเหลือจ้าคุณแม่ขอบพระคุณนะคะ
เอา นอนลง
พอมาต้อง
ขอบพระคุณคุณแม่หมูเด้งค่ะโอ้ร้องทำไมล่ะโบ อานาโบร้องทำไมอ่าส่งเสบียงก่อนนะคะ
เอา เพื่อนเอ้ย
ส่งเสบียงขึ้นแยงนะคะ
เด้อ
แตงโมหนึ่งถุงกล้วยหนึ่งถุงด้วยจากคุณแม่แอนอ่า
ขอบคุณครับ
นาโบรอเสบียงก่อนลูกกล้วยหนึ่งแตงหนึ่งด้วยค่ะเดี๋ยวรอก่อนนาโบนั่งรอแป๊บหนึ่งลูก
เอา
ขอบคุณแม่แอนคุณแม่หมูเด้งคุณแม่อ้อยค่ะเออกล้วยหนึ่งแตงหนึ่งนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญค่ะ
เฮ้ย เออ ครับเออละ
นาโบก็นะคะเพิ่งมาวันแรกนะคะ
กินในทางแล้ว เอา
กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่ใจบุญค่ะโอ้นาโบได้เสบียงไปกินเยอะเลยนาโบบอกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขึ้นเลย โอ้
โอ้เสบียงตก <laughs> กินเลย
โอ้ย
เออกินทั้งหมดแล้วก็ไป <laughs> เสบียงตก
เอา
ตาวีใส่ยังไงให้ตก ฝึกฝึกค่ะกับแม่ฝึกเดินฝึก
ไอ้ซอกต้นก็เล่ามากิน เออนะเก็บซอกที่
นาโมกำลังฝึกยังทำอะไรไม่เป็น
อ๋อ มันก็ดึง
อืม น้องไม่อยู่หน้าร้านหรอกคือเขายังไม่เป็นอะไรเลยแม่เขาฝึกอยู่
มันก็จะได้ช่วย
เอ๋
ปัดอยู่กันไงไง
มาอยู่ร้านก่อนเหรอตาวีก็แม่ถามหรือว่ารีบหรือว่ามีธุระ
ไม่มีเวลาครับคือจะเอาเขาเดินก่อน
ไม่มีเวลาโอเค
เอาเขาเดิน ให้มันชินกับรถกับเรือกับ
อ๋อ
อืม
หลายๆอย่างก่อน มันมีอีกหลายอย่างมันมีอีกหลายเชือก
อารมณ์ อารมณ์จอง
เขาดูแลประมาณห้าหกเชือกคนเดียว กี่เชือกนะดูแล
เป็นห้าถึงนะครับ
ห้า ตรงนี้นะขวัญใจนะคะจะเดินทางไปทำงานแล้วนะคะไปอยู่กับแม่
ฝากเมตตาน้องไม้ด้วยนะ
ฝากเมตตาน้องใหม่ด้วยนะคะนี่น้องใหม่
ที่ได้เอาช้างมาที่ให้ข้าว มาเมื่อวาน สวัสดีค่ะเมตตาน้องใหม่ด้วยค่ะเป็นผลไม้หรือว่าเป็นหญ้าเป็นอาหารให้น้องใหม่ด้วยนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ ฮะ ท่านบุญจู จูไม่ใบแล้ว
ไม่ให้ย่าอีกข้างบนไหนขอโทษนะแม่มองไม่เห็นโอ้คุณแม่แอนไม่มีย่ายังไม่มาเลยแม่แอน
ไปนาทีเยอะเยอะ
แม่แอนจ๋าย่ายังมาไม่ถึงเลยแม่
เนี่ยให้กรอน้องจุดเห็น มองอยากมาติดต่อโอนบริการ
ตาวีเก่งมาก
โอนของบริจาค โอนดูหนู
ให้รางวัลตาวีได้เด้อนะ รางวัลคนเก่ง ให้รางวัลตาวีได้นะดูแลหกเจ็ดเชือกมั้งห้าเชือกห้าเชือก
เออน่ะเตือนเลย
ถ้าเป็นพลานของแท้โอ้น้ำโบกลัว แกไม่มีเวลาค่ะแม่แม่อ้อย คะแนนหนึ่งร้อยจ้า ตาวีจะไม่มีเวลาแม่ก็ดูแลหลายเชือก เหมือนตาอ้วนแหละ แต่ละคนควานแต่ละคนเนี่ยฝากให้หน่อย เอาคะแนนท่านแทนยะเอาคะแนนได้หนึ่งร้อยอีกจากแม่แอนนะจากแม่แอนแล้วก็คุณแม่
โอ้มันมัน
หมูเด้งมันหมาน
จ้านั่นนะคะ
ระวังเด้อรอควานมาก่อน
นะคะ
ขอบพระคุณคุณแม่แอนคุณแม่หมูเด้งค่ะ
ลุง ได้คะแนนด้วย
กราบขอบพระคุณคุณแม่แอนคุณแม่หมูเด้งค่ะเมตตามอบคะแนนให้ตาวีนะคะรางวัลนะคะควานเก่งมากเลยดูแลช้างห้าเชือกนะคะ กราบขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่แอนคุณแม่หมูเด้งค่ะ เดี๋ยวตุงตุงเขาจะมาแล้วแม่เมื่อกี้เขามาดูทำเลแล้ว
เออน้ำฝนมา
มาแล้วมาแล้วตาหำมาแล้ว
อืม ตาทำมาแล้ว น้ำฝนแล้วก่อนน้ำฝน
ฝนมาแล้วน้ำฝนมาแล้ว
น้ำฝนอย่า อยู่น้ำฝนนะคะเจอผู้บ่าวจะเป็นยังไง น้ำฝนจะมา จกผู้บ่าวหรือเปล่านะคะน้ำฝนนางรักทุกเชือกนะน้ำฝนนางเป็นนางงามมิตรภาพ น้ำฝนจากตรงนั้นก่อนลูกเพราะว่าช้างเป็นช้างฝึกใหม่นะกำลังฝึกหัดเดินนะ น้ำฝนเห็นผู้บ่าวเป็นยังไงนะอาการน้ำฝนเห็นผู้บ่าวกรีดกรารหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
อาบานาโบไปแล้ว
เออ
มันน้ามาใหม่ครับ
เย็บหมด
หัดเดินนะคะให้ชินกับรถเสียงรถ
เออเออจับเออ
เออเออปาลูกปาเดี๋ยววันหน้ามาใหม่นะนาโบ นาโบไม่อยากไปเลยนะคะ <laughs> นาโบเลเลนะคะนาโบไม่อยากไปเลยนั่น นั่น นาโบไม่อยากไปเลยนะคะ
ลืออาไม่เป็น
มันกัดกวยจอย น้องขวัญใจขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะไปหาแม่ วันหลังมาใหม่นะนาโบ ตัวขาวๆแวบๆมาแล้ว อาเจ๊น้ำฝนขอเสียงหน่อยเจ๊ เจ๊น้ำฝนดูดูอันนั้นผู้เบา เจ๊น้ำฝนมาแล้วค่ะเจ๊น้ำฝนตัวขาวมาเลยนะคะช่วงนี้ เรียกว่าอะไรนะผิวแห้งนะคะหน้าหนาว <laughs> เจ๊น้ำฝนเลยตัวขาวมาเลยนะคะ
มีตัวเขา
เจ๊น้ำฝนตัวตึงสวัสดีค่ะเจ๊น้ำฝนสวัสดีค่ะน้ำฝนมารายงานตัวแล้วค่ะ เออ
เกิดได้
มาด้วยเหรอ